เปิดคำพูดอั้มพัชราภาลุ้นจะพาใครมาปาร์ตี้ปีใหม่ครั้งหน้า หลังจากปีนี้กลายเป็นปีทองของแอฟทักษอร ที่งานก็รุ่งแถมความรักก็ปัง ซ้ำโชคยังเข้าข้างจับฉลากได้ทองคำใหญ่แท่งหนัก 30 บาทแบบจุกๆ พร้อมกับขอเพิ่มเก้าอี้ควงหนุ่มรุ่นน้องที่กำลังดูใจกันอยู่อย่างนนกุลมาเปิดตัวที่งานปาร์ตี้ด้วย คนที่อิจฉาเบาๆก็ต้องยกให้กับอั้มพัชราภาไชยเชื้อ ที่ในตอนนี้ยังเป็นสาวโสด พร้อมถึงขั้นหลุดปากบอกแอฟว่า แฟนก็มีทองก็ได้เลยต้องขอโพสต์ถึง มาดามแป้ง แจ้งเจ้าภาพจัดงานว่าปีหน้าขอเก้าอี้เพิ่มค่ะ ทำเอาทุกคนรอลุ้นกันรอชม ขอให้พบรักก่อนปาร์ตี้สิ้นปี เพราะงานนี้เก้าอี้พร้อมมากค่ะ